รัฐประหารก็เพื่อที่จะลบล้างฟังก์ชันของกองทัพเดิมที่คิดว่าตัวเองมีหน้าที่มาทำรัฐประหาร ขจัดคอร์รัปชันหรือขจัดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อเพื่อไม่ให้มันป้องกันให้มันยากที่สุดที่จะเข้ามาทำรัฐประหารตรงนี้ได้นะทำไมเราถึงไม่เห็นด้วยกับพรบ อุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาเพราะพรบนี้มันจะกำหนดโครงสร้างอีกแบบหนึ่งขึ้นมาที่เหมือนกับให้อภิสิทธิ์ศาสนาพุทธเหนือศาสนาอื่นแล้วก็มีกำหนดฟังก์ชันของพระสงฆ์ของรัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งมันขัดกับหลักการประชาธิปไตยแม้แต่หลักการของพุทธศาสนาเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องสร้างกติกาให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆก่อน กติกาเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ให้เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะแล้วก็เรื่องศาสนาด้วยแล้วอื่นๆมันก็จะ ตามมา คือการต่อสู้ที่ผ่านมาไม่ว่าจะสิบสี่ตุลาหกตุลาพฤษภาสามห้าสามที่มีคนตายเป็นจำนวนมากเนี่ย เราไม่ได้อะไรเลย เราไม่ได้อะไรเลยนะครับแม้แต่ จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองยังยังไม่ได้เลย นะพูดถึงความจริงเรื่องเบื้องหลังรัฐประหารเนี่ยก็พูดไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> จะแก้ไขเรายังไม่ได้เลยครับจะแก้ไขยังไม่ได้เลยการปรองดองคือทำได้อย่างเดียวครับคือหัวขบวนของการปรองดองก็คือเริ่มหัวขบวนเด็กโค่นอำมาตย์ สุดท้ายปลายทางของขบวนปลายทางของสถานีปรองดองก็คือกราบอำมาตย์ นะฮะก็ก็คือจะไปรดน้ำดำหัวแล้วเนี่ยจะไปกราบแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ คือต้องกราบอย่างเดียวสู้ไปกราบไปแล้วก็สุดท้ายก็มากราบนะฮะสุด แล้วโครงสร้างที่มันจะเป็นประชาธิปไตยมันคืออะไรอ่ะมันก็ไม่มีคำตอบสักอย่างเลย นะฮะอันนี้ก็คือ แล้วยังไงถ้าเราไม่แก้โครงสร้างฟังก์ชันของสถาบันต่างๆที่จะอยู่ภายใต้หลักการประชาธิปไตยเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เรื่องเมื่อกี้นี่เปรียบเทียบกับอของพุทธเราที่เน้นการขัดเกลาตัวเองขันติธรรมใช่ไหมฮะแต่ตะวันตกของเขาทำไมเรื่องเน้นเหตุผลเสรีภาพอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ อ่า มันก็แตกต่างกันจากภูมิปัญญาตั้งแต่แรกแล้วก็คือว่าของเราตะวันออกเราเนี่ยภูมิปัญญาทางศาสนามันเป็นภูมิปัญญาหลัก นะฮะ แล้วก็ศาสนาก็เน้นเรื่องการขัดเกลา นะฮะแม้ศาสนาพุทธจะมีกาลามสูตรแต่เรามีไว้อ้างกันเฉยๆไม่ได้มีไว้ปฏิบัติเนี่ยฮะ กาลามสูตรตั้งคำถามกับครูได้นะฮะแต่ว่าระบบจริงๆเนี่ยครูศักดิ์สิทธิ์ พระไตรปิฎกศักดิ์สิทธิ์ตำราศักดิ์สิทธิ์ พระไตรปิฎกศักดิ์สิทธิ์พอเรามาเรียนหนังสือเราเป็นชาวพุทธเนี่ยฮะตำราก็ต้องศักดิ์สิทธิ์เวลาตอบข้อสอบก็ต้องตอบตามตำราฮะ ใช่ไหมอาจารย์แม้แต่เรียนรัฐศาสตร์ต้องตอบตามตำราใช่ไหม <laughs> คือ วัฒนธรรมการเรียนรู้ของไทยก็สอดคล้องกับศาสนาไปด้วยครูศักดิ์สิทธิ์ตำราศักดิ์สิทธิ์ครูเป็นศูนย์กลางตำราเป็นศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันมันไม่ได้เป็นไปตามหลักกาลามสูตรนะ ใช่ไหมฮะ ส่วนตะวันตกเขาเขายังไงเขามาตั้งแต่สมัยภูมิปัญญากรีกแล้วภูมิปัญญาปรัชญาที่เน้นการใช้เหตุผลอย่างอริสโตเติลก็เป็นลูกศิษย์ของเพลโตอริสโตเติลบอกว่าผมนับถือนะในฐานะที่คุณเป็นอาจารย์แต่ความคิดของคุณผมไม่เห็นด้วยผมเถียง เห็นไหมฮะแล้วเขาก็สร้างทฤษฎีใหม่มาแย้งกับทฤษฎีอาจารย์ของเขาแล้วนักปรัชญาอื่นนักวิทยาศาสตร์อื่นก็แย้งกันอย่างนี้มาตลอด มันก็พัฒนาก้าวหน้าทางความคิดขึ้นมา ใช่ไหมฮะแต่ของเราเนี่ย กาลามสูตรบอกเถียงได้ แต่ถ้าใครเถียงเนี่ยตอนนี้จะออกกฎหมายมาละ ใช่ไหมฮะ จบแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ชาญณรงค์หรืออาจารย์เก่งกิจพอจะตอบอีกไหมคะ
คือ มันมีประเด็นที่ที่ไปโยงกับ ศาสนาคริสต์หรือตะวันตกนิดหน่อยนะครับก็คือ อ่าเราพูดถึงว่าศาสนาคริสต์ มันเคยมีบทบาทยังไงกับรัฐใช่ไหมครับ จริงๆศาสนาคริสต์มันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วตะวันตกมันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วมันมีการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆใน ถ้าถ้าใครดู วิดีโอหรือดูหนังเรื่องอโกราใช่ไหม เรื่องนั้นจะเห็นชัดนะครับการเข้าไปของศาสนาคริสต์ไปปะทะกับ วิทยาศาสตร์ไปปะทะกับกรีกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น จริงๆไฮเปอร์เชียที่ที่ที่เขานำเสนอผ่านวิดีโอหรือผ่านหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน soft ลงมากถูกทำให้ soft มากไอ้ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น ภายใต้ความเชื่อทางศาสนาแล้วไปจัดการกับคนที่ไม่เชื่อนี่มันทำให้ soft มากเลยในวิดีโอเรื่องนี้ แต่แต่ถ้าเราไปอ่านหนังสือไฮเปอร์เชียจริงๆเนี่ยมันแบบ มันโหดร้ายมาก ประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเป็นไฮเปอร์เชียนี่ถูกทำร้ายโดยผู้ที่บ้าคลั่งศาสนานี่แบบอย่างโหดร้ายที่สุด ศาสนาคริสต์มันมันมีประเด็น ตรงนี้ครับคือ ในในช่วงเวลาที่ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ อ่า มันถึงเกิดพวก On Liberty อะไรพวกนี้ขึ้นมาในใน ในทางอังกฤษอเมริกาก็คือว่า ในยะของศาสนาคริสต์ที่มันมีฟังก์ชันต่อสังคมสมัยนั้นคือมันควบคุมไปถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ ใช่ไหมความเชื่อทางศาสนานี่มันเป็นความเชื่อที่อยู่ในจิตใจอยู่ในจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัว เพราะฉะนั้นไอ้ความความคิด เหล่านี้มันมันคือตัวของคนคนนั้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วศาสนามันมีบทบาทถึงขั้นว่าไปควบคุม ทางจิตวิญญาณทางความเชื่อก็คือเข้าไปจัดการว่าถ้าคุณไม่เชื่อคุณกลายเป็นคนบาป ใช่ไหมครับนั่นคือมันมันมันทำหน้าที่ของมันจนกระทั่งว่ามันไม่ใช่แค่ควบคุมทางด้านกายภาพอย่างเดียวแต่มันควบคุมทางความคิดควบคุมทางความเชื่อเสรีภาพทุกอย่าง แต่ตอนหลังมาศาสนาคริสต์เขาก็มีคนที่ ที่เห็นนะครับว่ามันมีปัญหาเพราะนั้นตอนหลังมามันก็มีพัฒนาการ ในเรื่องประชาธิปไตยมากขึ้น ประเด็นที่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับสังคมไทยยังไงมันเกี่ยวอย่างนี้ครับ ถ้าเราไปอ่านงานของของท่านเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์จะเห็นว่าสิ่งที่ท่านเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์พูดเสมอก็คือหรือชาวพุทธทั่วไปอ้างเสมอก็คือไปอ้างว่าการกระทำแบบศาสนาคริสต์ในยุคกลางนี่มันไม่ดี มันใช้ไม่ได้ แต่ตอนนี้เรากำลังจะทำแบบนั้นหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่ที่พูดถึงเรากำลังจะย้อนกลับไปเอาเอาสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ดีมาใช้หรือเปล่าเป็นการตั้งคำถามนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราพูดถึงการจัดการผู้ทำลายศาสนา เราก็ไปจินตนาการถึง เรามักจะนินทาชาวมุสลิมว่าชาวมุสลิมชอบใช้อะไรที่มันค่อนข้างโดยเฉพาะกลุ่มหัวรุนแรงตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรพวกนี้ใช่ไหม คำถามคือ กลุ่มที่สนับสนุนกลุ่มที่เป็นหัวหอกในการนำเสนอพรบนี้กำลังใช้วิธีการเดียวกันกับวิธีการที่เราเกลียดหรือเปล่า มันมันมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยมัน ผมว่ามันควรจะคิดมากหน่อยในการออกพรบนี้ถ้าจะเอามาใช้จริงๆอ่าผมก็เสนอว่า มันควรจะตั้งอยู่ บนฐานสองอันนะครับก็คือว่าฐานของพระธรรมวินัยกับฐานของประชาธิปไตย ผมคิดว่าพรบเนี่ยมัน ฐานพระธรรมวินัยมันก็ไม่ค่อยชัดอ่ะคือเรื่องเงินนี่กลายเป็นว่าเอาพระไปเป็นกรรมการใหญ่ ใช่ไหมฮะ ทำพระธรรมวินัยพระไม่ค่อยเขาเพราะวินัยบัญญัติไม่ให้พระไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเพราะ ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเดี๋ยวมีปัญหาอีก นะครับ แต่ว่าพรบนี้เอาเอาพระไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นหลักแต่พอเรื่องที่จะกำหนดตัวเองให้ตัวเองทำงานอย่างอิสระกำหนดนโยบายพัฒนาตัวเองกลายเป็นว่าเอา เอารัฐบาลมาเอานายกมาเอาคนข้างนอกมาทำ มันมันกลับหัวกลับหางหรือเปล่านะครับอันนี้คือ มันดูเหมือนไม่ค่อยอิงกับหลักพระธรรมวินัยเท่าไหร่หรือเปล่าในกรณีเดียวกันก็คือเสรีภาพที่อาจารย์สุรพจน์วิจารณ์ไปแล้วว่ามันไม่อิงหรือเปล่า ซึ่งเรื่องเสรีภาพเรื่องอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องประชาธิปไตย คำถามก็อย่างที่ที่บอกแล้วว่าพรบนี้ถ้าจะให้มันดีเนี่ยมันควรจะคำนึงถึงหลักประชาธิปไตยและการพัฒนาตัวเองความสามารถในการควบคุมตัวเองหรือเปล่า อ่าเรื่องเสรีภาพอย่าไปยุ่งนะ ไปยุ่งแต่บางเรื่องที่มัน คือถ้าพรบนี้มันสนับสนุนให้ ให้คณะสงฆ์ได้เข้มแข็ง พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างที่คุณลิมหลีพูดเนี่ยผมว่ามันมันก็ไม่น่าเกลียดอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไป ละเมิด กฎเกณฑ์บางอย่างในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะมีปัญหา สิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าผมอยากจะพูดนิดหนึ่งก็คือว่ามันเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่าที่เราบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมพุทธ ใช่ไหมครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่จะบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมพุทธ ผมพูดเสมอมาว่า กฎหมายโสเภณีเนี่ย มันควรจะมีได้แล้ว <laughs> บ่อนเสรีมันก็ควรจะมีได้ บ่อนที่ถูกต้องตามกฎหมายมันก็ควรจะมีโสเภณีถูกกฎหมายมันก็ควรจะมีเพราะอะไร เพราะสังคมไทยมันไม่ใช่สังคมพุทธ มันไม่ต้องไปห้ามเขาหรอก หาเงินดีกว่าถ้ารัฐจะหาอะไรประมาณนี้ แต่หาให้มันถูกต้องอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ชอบใจที่พูดนี่คือผมไม่ชอบใจเวลามันมีของอย่างนี้แล้วเราอ้างว่าสังคมเราเป็นสังคมพุทธเพราะฉะนั้นไม่ควรมีสิ่งเหล่านี้ แต่จริงๆแล้วสังคมพุทธจริงหรือเปล่า คือเรามีบ่อนเต็มไปหมดเรามีโสเภณีเต็มไปหมดแล้วจะอ้างว่าเป็นพุทธได้ยังไง แค่ถ้าบอกว่ากระชับพื้นที่เรายังไม่เข้าใจเลยว่าคำนี้เป็นคำโกหก ใช่ไหมครับมันเป็นเราวิเคราะห์ไม่ออกเลยว่าการฉ้อฉลของรัฐนี่มันเป็นยังไงเนี่ยเราเราวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยออกในสังคมนี้โดยเฉพาะชาวพุทธผมคิดว่าการตั้งคำถามทั้งหลายที่เราตั้งลงไปเนี่ยเราต้องการให้ให้คิดให้มากให้ใช้เหตุผลให้มาก ผมพยายามจะ ถามเพราะว่า คือผมไม่มีคำตอบครับผมมีแต่คำถามถามเพื่อให้เข้มแข็ง
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อยากจะเสริมประเด็นของพี่ที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าการศึกษานี่นะคะส่วนตัวก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าเรียนอยู่คณะครุศาสตร์แล้วพวกที่เรียนเอกสังคมจะต้องโดนบังคับให้เรียนวิชาธรรมวิทยาเป็นวิชาบังคับนะคะซึ่งไม่ได้สอนเกี่ยวกับศาสนาสากลนะคะเขาสอนเกี่ยวกับว่าเชื่อบุญเชื่อบาปแบบพุทธศาสนาหรือไม่ซึ่งพอหลังจากจบหลักสูตรพวกนี้ออกไปแล้วเขาก็จะสอนได้แค่พุทธศาสนาส่วนศาสนาอื่นก็จะเป็นเรื่องกระจิกกระจอยถ้าเขาไม่ไปเลือกเป็นวิชาเสรีแล้วก็อย่างที่บอกว่าตามประวัติศาสตร์แล้วการจัดการศึกษาให้แก่ ในการจัดการศึกษาสมัยใหม่ตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้านะคะมีจุดประสงค์แอบแฝงคือต้องการเผยแพร่พุทธศาสนา การที่เขา เผยแพร่การศึกษาให้แก่ราษฎรในยุคนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาหวังดีอย่างเดียวนะคะแต่มันมีนัยยะทางด้านการเมืองแอบแฝงซึ่งอย่างมันตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้เราสามารถศึกษางานนี้ได้จากวิทยานิพนธ์เรื่องการกล่อมเกลาทางการเมืองผ่านแบบเรียนหลวงในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะก็จะมีอธิบายหัวข้อนี้เอาไว้แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันมันเพิ่งมีการ หลังสองสี่เจ็ดห้านะคะที่มีการตั้งวัดมหาธาตุขึ้นมาเริ่มทำการรวมสองนิกายเริ่มลดอำนาจของการศึกษาแบบนี้ลงแต่หลังจากสองห้าศูนย์ศูนย์ไปก็ธรรมยุทธ์ก็กลับมาอีกรอบนึงมีพระพี่พี่ไพศาลหรือเปล่าที่โดนกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็เป็นสาวประเภทสองพี่มนต์ธรรมเออพระพิมลธรรม พระพิมลธรรมก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าพระ เลือกที่จะ take side กับประชาชนก็อาจจะมีจุดจบเป็นพระคอมมิวนิสต์สุดท้ายก็ศึกษามาแล้วว่าไม่ใช่อะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของระบบโครงสร้างทางการศึกษา ขอบคุณค่ะ
มีใครอยากแลกเปลี่ยนอีกไหมครับ มีพระ อีกสักท่านไหมครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงกับพรบหรือว่าการให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแบบอยากให้เป็นไหมหรือว่าไม่อยากนี่ครับ มีไหมครับ
ไม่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 ให้ท่านเลย
เอาได้ได้เดินเดินไปหาไหม เดินไป เจริญธรรมอาจารย์ทุกคนและทุกๆท่านที่ ร่วมสังเสวนาในครั้งนี้ แต่จริงๆก็ต้องบอกตรงๆไม่รู้กิจกรรมที่นี่หรอก